ขอสวัสดีมีความสุขเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี และครูบาอาจารย์ที่รักทุกท่าน วันนี้ทางช่องก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในช่อง YouTube ชัดเดิมบาง วันนี้ผมได้นำเสนอ เหรียญ เบญจนะครับ เป็นเป็นเหรียญเบญจเป็นเหรียญที่หายากนะครับ ก็คือเหรียญหลวงพ่อกัน วัดพระญาตินะครับ ซึ่ง สร้างในปีพศสองสี่หกเก้า และ สร้างในงานที่ระลึกนะครับปฏิสังขรณ์พระอุโบสถนะครับ แล้ววันนี้เราจะมาทำการพิจารณา ระหว่างเหรียญแท้กับเหรียญถอดนะครับเพื่อนๆ ก็จุดตายของหลวงพ่อกันนะครับ เป็นอัตลักษณ์ ซึ่ง เป็นบล็อกแม่พิมพ์ซึ่ง มีวิธีการผลิตคือเป็นการแกะด้วย มือคนนะครับ คือมือช่างนะครับ คือเขาเรียกว่าแกะบล็อกสดนะครับ เราจะมาทำความเข้าใจเรื่องบล็อกสดนะครับว่าการวิธีการดูบล็อกสดนั้น เป็นเช่นไรนะครับ ก็ ขั้นแรกเลยเหรียญแรกก็คือจะให้ดูของที่เป็นของแท้ก่อนนะครับ นี่คืออัตลักษณ์ของเหรียญแท้นะครับ จะมีความชัดเจน มีร่องรอยของการขุดการแกะนะครับ นี่คือในเบื้องต้นนะครับเพื่อนๆและการหยิบหลวงพ่อกัน ขั้นแรกเบื้องต้นนะครับ บางท่านก็ดูจุดอื่นนะครับแต่ส่วนตัวผมแล้ว ผมก็จะ เน้นจุดจุดนี้เป็นเป็นเป็นจุดเบื้องต้นนะครับดูขั้นแรกเพราะว่าจะเห็นง่ายนะครับเห็นแง่ที่แตกนี่ครับ จุดนี้นะครับอาจจะเป็นร่องรอยการแตกจากแม่พิมพ์ อันนี้คือเป็นเป็นบล็อกที่แกะมาจากต้นน้ำเลยนะครับ เห็นริ้วรอยนะครับเส้นขนแมว หรือว่าร่องรอยการผลิต อาจจะมีความชัดเจนนะครับเพื่อนๆ ซึ่ง จุดต่อไปนะครับที่เป็นจุดพิจารณาสำหรับตัวของกระผมเองนะครับ ก็คือ เป็นรูปสามเหลี่ยมตรงหูนี่นะครับ ตรงหูนี่นะครับหูด้านด้านขวาองค์พระนี่นะครับ จะมีรูปสามเหลี่ยมเล็กๆเป็นเส้นบางๆนะครับซึ่งมีความคมชัด เป็นพิเศษ แล้วก็จะมี ของที่เป็นของแท้นะครับอาจจะมีร่องรอยตาม สังกตินี้นะครับมีร่องรอยการขูดการแกะเป็นเส้นเล็กๆริ้วๆนะครับขึ้นแบบเส้นขนแมวนะครับ อันนี้ก็ชัดเจนเลยนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ เพื่อนๆจะเห็นร่องรอยการขูดการแกะนะครับ ก็ อาจจะมีริ้ว นะครับ และที่พื้นนี้อาจจะเป็นเส้นขนแมวนะครับ ซึ่งเป็นการ ขูดการเกลาแม่พิมพ์นะครับ ตั้งแต่ต้นเลยนะครับ อของที่เป็นของแท้นะครับ บนศีรษะนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ อาจจะมีริ้ว แบบเป็นเส้นขนแมวนะครับ ขึ้นเป็นแนวตรงนะครับ นี่คือจุด จุดตายของ ของพระหลวงพ่อกันนะครับ แล้วก็ด้านบนที่ตัวหนังสือ ที่เลขสองนี่นะครับ จะมีใต้นี้นะครับใต้ตัวหนังสือเลขสองนะครับจะมีร่องรอยการขูดแกะเป็นริ้วๆๆนะครับ ริ้วๆแบบนี้นะครับ ก็ของแท้ก็จะดูไม่ยากนะครับถ้าเราพิจารณาแล้วก็คือจะมีความคมชัดเม็ดตาต้องมีนะครับทุกอย่างต้องครบถ้วนสมบูรณ์ จะไม่มีตรงไหนขาดตกหรือแหว่งไปนะครับ โดยเฉพาะความชัดเจน ของการขุด ขุดแม่พิมพ์นะครับ มีถึงปลายนี่เลยนะครับปลายบริเวณ มุมสามเหลี่ยมนี้นะครับจะมีร่องรอยเป็นเส้นริ้วๆนะครับเป็นการการขูดการเกาของแม่พิมพ์นะครับ และ ตัวนี้นะครับ ดอก เป็นลักษณะดอกไม้เนี่ยนะครับจะมีร่องรอยการขูดแกะทุกตัวนะครับ ความชัดเจนต้องมีนะครับ ริ้วของ จีวร บริเวณนี้นะครับจะมีเส้นเล็กๆแตกอยู่ด้านใน อันนี้คือ อัตลักษณ์พิเศษเลยนะครับ ที่แขนนะครับ มีเส้นเลือด นี่คือความชัดเจนของพระที่แกะบล็อกสดนะครับเพื่อนๆ ซึ่งพระถอดนั้น จะไม่มีนะครับ ก็โดยเฉพาะพิมพ์นี้เขาเรียกพิมพ์ขอเบ็ดนะครับตรงนี้นะครับ ถ้าใช้กล้องพลังขยายสูงๆเราจะเห็นเป็นสองชั้นนะครับ เห็นไหมครับเห็นมีเงาเงาไหมครับ มีเส้นล่างแล้วก็เส้นบน ถ้าพลิกในมุมนี้ก็คือจะชัดเจนมากนะครับ แล้วก็ที่พื้นนะครับ อาจจะมีริ้วร่องรอยการขูดการแกะทุกองค์นะครับ โดยเฉพาะ อีกจุดหนึ่งนี่ นี่ก็เป็นจุดตายเหมือนกันครับติ่งนี้นะครับ พระแท้ต้องมีทุกองค์นะครับ พระแท้ต้องมีทุกองค์ ตัวหนังสือทุกตัวจะต้องแกะเป็นเส้นซ้อนเส้น แล้วก็โดยเฉพาะตัวตัวอีนะครับ แต่ยาวทะลุออกมานี่นะครับ อันนี้คืออัตลักษณ์ของพระแท้นะครับเป็นจุดจำง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆจุดจำง่ายๆเดี๋ยวเราให้มาดูของถอดนะครับว่าทำได้แค่ไหน เห็นไหมครับ องค์นี้คือพระถอดนะครับ ดูตั้งแต่ใบหน้า ใบหน้านี่ก็ นี่นี่นี่คือกระไหลยังไม่หลุดเลยนะครับแต่หน้ายังยับเยินเลยนะครับไม่มีความคมชัดนะครับ เม็ดตาก็ไม่คมนะครับบอดไปข้างนะครับมีมีข้างเดียว แล้วเส้นริ้วบนบนศีรษะนี่ก็จะไม่มีนะครับ ถอดไม่ติดนะครับริ้วบนศีรษะนี่จะถอดไม่ติดนะครับ แล้วดูเส้นจีวรเห็นไหมครับตื้นเบลอนะครับ สังกติก็จะไม่มีร่องรอยการขูดแกะนะครับไม่เหมือนไม่เหมือนองค์ที่เป็นต้นต้นน้ำนะครับ อ่าตรงนี้ ตรงปลายนิ้วนี่ครับของแท้จะมีสองเส้น เป็นเส้นแตกขึ้นไปสองเส้นนะครับ แล้วก็จุดนี้ที่ผมบอกว่าเป็นจุดตายที่ผมดูนะครับ จะต้องเป็นแง่แหลมออกมานี่ก็ไม่มีนะครับ อ่า มุมที่แกะ ตรงปลายนี้ก็ไม่มีนะครับ เป็นขี้กากเป็นสังขยานะครับก็คือ เป็นร่องรอยการถอดบล็อกซิลิโคนนะครับ และพื้นก็จะไม่เรียบตึงนะครับเห็นไหมครับ อ่าเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นขยัก อันนี้คือ ลักษณะเส้นของวงแขนนะครับเส้นลงเส้นเลือดอะไรก็จะไม่ชัดเจนนะครับ การขูดกันอะไรก็จะไม่มีความชัดเจนนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังครับ เห็นไหมครับเห็นขอบเบสไหมครับ อันนี้คือบล็อกถอดของแท้เลยนะครับถอดถอดพันเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ อ่าเป็นบล็อกถอดพันเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ อ่าแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมจะให้สังเกตพิจารณาก็คือจุดนี้ครับ อ่า แง่แหลมตรงนี้นะครับของแท้จะชัดเจนนะครับคมชัดนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูกันสามเหรียญนะครับ ว่าของแท้เป็นแบบไหนนะครับ อ่าอันนี้ก็คือถอดได้บางนะครับ อ่าส่วนตัวอีตัวนี้อ่าที่เคยพูดเมื่อกี้นะครับ ว่าจะต้องถอดมาอ่าจะต้องยาวทะลุ ออกมานอกซุ้มนี่นะครับอันนี้มาแทบไม่ถึงเลยแล้วก็ อ่ามีเส้นบางๆนะครับไม่มีความชัดเจนนะครับ ก็พันเปอร์เซ็นต์นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญทอดนะครับ ถอดซิลิโคนนะครับเพื่อนๆ เหรียญที่เซียนเล่นนะครับอ่าเหรียญนี้เป็นเหรียญที่เซียนเล่นนะครับ อ่าเป็นเส้นขนมจีนนะครับจะไม่มีเส้นซ้อนเส้นหรือว่าตัวหนังสือซ้อน จะไม่มีความสวยงามนะครับ อ่าเหรียญเมื่อกี้ค่อนข้างจะดูยากนะครับเพราะเป็นเหรียญอ่า กระไหล อ่าจุดที่ผมบอกนะครับ อ่าด้านบริเวณหูนี่นะครับ อันนี้เหรียญแท้นะครับจะมีสามเหลี่ยมเต็มนะครับ แล้วก็บนศีรษะ อันนี้คือเหรียญค่อนข้างจะ ติดบางนะครับแต่ก็ยังเห็นริ้วอยู่นะครับ ว่าเป็นเส้นริ้วนะครับ และจุดที่ผมบอกก็คือ ปลายนิ้วตรงนี้ครับจะมีเส้นแตกเป็นสองเส้น จะไม่ค่อยชัดเจนนะครับ นี่ของแท้จะเป็นแบบนี้นะครับจะมีเส้นแตกตรงนี้จากมุมสามเหลี่ยมนี่นะครับ ออกมาเป็นแง่นะครับอ่าแง่นี้นะครับเห็นไหมครับ อ่าแล้วแล้วแล้วใต้สามเหลี่ยมตรงนี้ ก็จะมีรอยขูดแกะนะครับเห็นไหมครับ อันนี้มีรอยขูดแกะนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ เส้นแตก มีความชัดเจนนะครับเส้นแตกนี้อ่าเห็นไหม แล้วก็ อ่านี่อีกจุดนะครับ ของแท้ต้องต้องเลยออกมานะครับเลยขอบมานะครับ เพราะว่า อ่าพิมพ์ขอบเบสนี้ อาจะมีความชัดเจนมาก ร่องรอยการขูดการแกะนะครับ อ่าเดี๋ยวเราให้ดู อ่าเหรียญถอดอีกเหรียญหนึ่ง ซึ่งใกล้เคียงอยู่ครับแต่ยังไม่ยังไม่ใช่นะครับ เห็นไหมครับอ่า อันนี้ขอบเบสหายไปเลยนะครับขอบเบสหาไม่เจอเลยนะครับถอดไม่ติดนะครับ มุมนี้ก็ไม่ติดนะครับ ไม่ใช่คนละพิมพ์นะครับนี่คือการถอดมานะครับถอดไม่ติดนะครับ อันนี้ถอดสอนถอดเลยนะครับถอดสองชั้นน่ะ อ่าเส้นเส้นที่แตกออกมาเนี่ย อ่าแทบจะหายไปเลยนะครับ ไม่ติดเลยนะครับ ก็เป็นอัตลักษณ์การดูง่ายๆนะครับด้านหน้าก็ยับเยินเหมือนกันครับ ทั้งลูกตาทั้ง เส้นรายละเอียดการขูดการแกะการเกลาไม่มีนะครับของแม่พิมพ์นะครับ โดยเฉพาะเส้นแตกตรงนี้นะครับที่มองเห็นด้วยแทบจะเห็นด้วยตาเปล่าก็คือเส้นแตกสามเหลี่ยมตรงนี้จะต้องมีนะครับทุกองค์นะครับที่เป็นของแท้ อ่าก็ได้ดูของที่ของถอดกันเป็นพอประมาณเลยครับเดี๋ยวมาดูของแท้ดีกว่าครับ เห็นไหมครับเหรียญที่มีความคมชัดจริงๆนะครับ บริเวณปลายนิ้วนะครับจะมีสองเส้นเล็กๆซึ่ง อยู่ในจุดที่ต่ำนะครับเพื่อนๆตรงนี้จะอยู่ที่จุดที่ต่ำนะครับจะไม่มีการสึกหรือว่าหายนะครับ จะไม่สึกไม่หายนะครับจุดต่ำลักษณะนี้นะครับ คือจะมีร่องรอยขูดแกะให้เราเห็น มากมายนะครับมากมายเม็ดตาก็ชัดเจนไหมครับเห็นใบหน้าไหมครับ ไม่ไม่ตื้นไม่เบลอนะครับชัดเจนนะครับทั้งขอบตาทั้งเม็ดตา ทั้งรอย อ่ารอยย่นที่หน้าผากนะครับ ดูอัตลักษณ์ของแท้นะครับ แล้วก็จะมีรอยขูดแกะยัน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 หูเหรียญเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่หูเหรียญนี่ก็รอยขูดรอยแกะเห็นไหมครับจะมีเส้นให้เราเห็นนะครับ ของที่เป็นของแท้ก็จะพิจารณาได้ง่ายๆก็คือ จะมีริ้วรอยการขูดการแกะ ของแม่พิมพ์ ซึ่งเป็นของของเดิมนะครับของต้นฉบับนะครับ ต้องสวยงาม ชัดเจนอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ท่านที่ติดตามนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่าผมก็เป็นพาร์กินสันครับก็พยายามกินยารักษาอยู่ ดู อัตลักษณ์ในเบื้องต้นนะครับเพื่อนๆเห็นไหม สามเหลี่ยมตรงที่นั่นจะมีเส้นแตกอย่างที่ผมบอกไหมครับ โดยเฉพาะ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เราคิดว่าบางคนไม่สนใจนะครับ ตรงสามเหลี่ยมตรงหูครับ ตรงบริเวณใบหูตรงนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นเส้นเล็กนะครับซึ่งซึ่งถ้าเหรียญเป็นเหรียญถอดนี่คือไม่ติดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆแต่ต้องหามุมที่ทะแยงให้ ก็พิจารณาแบบนี้ง่ายๆครับก็คือ ของแท้กับของถอดก็คือมันจะคนละ อ่าคนละคนละไซส์เลยนะครับ อ่าดูของถอดนะครับดูความยับเยินของของถอดนะครับ เห็นไหมครับ เห็นใบหน้าหรือเปล่า อ่า อันนี้คือของถอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถอดบล็อกซิลิโคนนะครับถ้าดูด้วยตาเปล่าคือจบเกมเลยครับก็คือแว่นขยายก็ สิบ เอ็กซ์ ก็ยังไม่ ไม่ชัวร์นะครับ สิบ เอ็กซ์ ก็ยังไม่ชัวร์ แต่ของแท้นะครับ อ่าเพื่อนๆพิจารณานะครับ วงนี้ก็ไล่เต็มปริบ อ่าแทบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ก็มีความชัดเจนอย่างสวยงามอ่าปลายนิ้วมีเส้นสองเส้นเห็นไหมครับ อ่าถ้าเป็น อ่ากระไหลทองนี้องค์นี้จะชัดเจนนะครับก็พระเป็นพระที่สภาพเก็บไว้แทบแทบเต็มร้อยเลยนะครับ ส่วนดูพระองค์ถอดนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับไม่มีเส้นไม่มีอะไรกันนะพลิกยังไงก็ไม่มีนะครับ ริ้วข้างจีวรที่เป็นเส้นสายฝนนี้ก็ไม่มีนะครับ ไม่เหมือนองค์จริงใช่ไหมครับ อ่านี่คือเบื้องต้นเลยนะครับ อ่าริ้วรอยการขูดการเกาการแกะของแม่พิมพ์นะครับก็ให้เพื่อนๆพิจารณานะครับ เห็นไหมครับ พระหลวงพ่อกันนี้อ่าเป็นพระที่สร้างจากโรงกษาปณ์นะครับไม่ได้สร้างจากวัดนะครับอย่างที่เซียนบอกนะครับ แล้วเพราะฉะนั้นแล้วความคมชัด ของเหรียญ อ่าถ้าใช้กล้องพลังขยายนะครับจะมีเส้นแตก จากเส้นจีวรตรงนี้ขึ้นมาบนสังกตินี่นะครับ จะชัดเจนมากนะครับ นี่เรื่องนี่เนื่องด้วยแสงไฟแล้วก็ คนที่ อธิบายอยู่ก็เป็นพาร์กินสันด้วยก็เลยทำให้ภาพมันสั่นนะครับเพื่อนๆต้องกราบขออภัยอย่างสูง ก็คือจุดพิจารณานะครับ ก็ขอทำให้ทำความเข้าใจว่า หลวงพ่อกันทุกเหรียญที่เป็นเหรียญแท้ จะมีความคมชัดแบบนี้เลยนะครับ ความคมชัดของบล็อกพิมพ์หรือว่า ลักษณะร่องรอยการเส้นแตกเส้นการขุดการเกลาแม่พิมพ์แบบนี้ บางองค์ก็จะตื้นกว่านะครับ หรือบางองค์จะติดน้อยแต่ก็ต้องมีนะครับ เส้นใบหูสามเหลี่ยมเส้นสายฝนบนศีรษะ เม็ดตาต้องคมชัดนะครับ แล้วก็ตรงสามเหลี่ยมนี่ที่เป็นเส้นแตกมาเห็นครับ นี่คือจุดตายนะครับเพื่อนๆถ้าถ้ามีตรงนี้ เป็นแง่แหลมออกมาแบบนี้ ผมฟันธงเลยนะครับเป็นเหรียญแท้นะครับแล้วก็เห็นไหมครับรอยขุด ที่ปลายนี้สามเหลี่ยมนี้ เดี๋ยวให้ดูอีกองค์นะครับ ก็เหรียญนี้เป็นเหรียญทองแดงนะครับ ก็แล้วสนิมก็กินเยอะนี่ผมก็ทำการ ล้างไปบ้างนิดหน่อยแล้ว เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ได้ได้ดู ตรงสามเหลี่ยมตรงหูนี่ครับตรงนี้ก็มีนะครับแต่จะบางน่าจะเป็นพิมพ์ปั๊มที่หลัง ส่วนเส้นริ้วสายฝนบนศีรษะนี้ก็มีเหมือนกันแต่ก็บางครับ เพราะว่าการ กัดก่อนของออกไซด์นะครับของสนิมนั่นแหละครับ เส้นริ้วทางนี้ก็มีนะครับ ตรงนี้ก็คือยังสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับผมถึงเน้นจุดนี้นะครับเป็นพระถอดจะไม่มีสักองค์เดียวนะครับ แล้วก็ปลาย ใต้เหรียญนี้จะมีรอยขุดเห็นไหม อันนี้คือจุดตายเลยนะครับ ถ้าเป็นรูปพระการเหรียญแท้ หน้าตาต้องเป็นแบบนี้นะครับ ต้องมีความคมชัด มีริ้วรอยขุดแกะ เห็นหูเหรียญไหมครับ องค์นี้ก็มีนะครับหูเหรียญเห็นไหมครับ เห็นป่ะ เพื่อนๆสังเกตพิจารณานะครับของแท้นี่จะแกะยันหูเลยนะครับเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับคือแกะจากมือคนนะครับพระองค์นี้ที่ขึ้นเกิดขึ้นมาเป็นพระนี่คือใช้ใช้มือคนแกะนะครับเพื่อนๆจะไม่มีเครื่องหรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือว่าระบบ คอมพิวเตอร์ใดๆมามามาแกะนะครับบางบางเซียนบางท่านนี่บอกว่าเป็นบล็อกคอมพิวเตอร์เลยนะครับ จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับอันนี้คือร่องรอยการขุดแกะของมือนะครับ ถึงได้เป็นเส้นเล็กเส้นคม แล้วก็มีความชัดเจนนะครับ มีความชัดเจน ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณ เพื่อนๆแล้วก็ เอฟ ซี นะครับที่ติดตาม ชัดเดิมบางมาตลอดเนี่ยก็ต้องขอ ขอประทานอภัยด้วยนะครับท่านที่ติดตามตลอดก็จะรู้นะว่าผมว่าเป็นเป็นพาร์กินสันนะครับ แต่ผมก็จะพยายามนะครับจะพยายาม ตอนนี้ก็รักษาตัวอยู่ครับยังไม่หายดีนะครับ หลังจากที่ป่วยมาครั้งที่แล้ว ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆและ เอฟ ซี นะครับ ตอนนี้ก็ หกล้านกว่าไปแล้วนะครับ หกล้านกว่าไปแล้วผู้ติดผู้ที่ดูดูนะครับยอดวิวนะครับ ผู้ติดตามก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน ไปแล้วนะครับ ก็ต้อง กราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้ก็ สมควรแก่เวลาแล้วครับ ก็ ขอให้เพื่อนๆและ เอฟ ซี นะครับรวมถึงครูบาอาจารย์นะครับทุกท่านนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ สวัสดีครับผม